เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรด
ซูซูซีซีปาตังกีปาตังกะสีแดงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สีเหลืองน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นสีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ วันนี้ครับมีกิจกรรม งานกีฬาสีครับที่โรงเรียนวุฒิวิทยาสองครับวันนี้จะพาลูกสาวไปร่วมกิจกรรมครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ไปกันครับ นะครับเดี๋ยว ไปชมงานกีฬาสีของ น้องพลอยชมพูครับก็ วันนี้น้องพลอยชมพูเป็นทั้งคนถือป้ายแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ครับ คุณครูจัดให้เต็มเลยครับ น้องก็ชอบเล่นกิจกรรมครับไปกันครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ครับโรงเรียนครับวุฒิวิทยาสอง นี่ครับบรรยากาศโรงเรียนครับนี่ครับ อยู่ที่โรงเรียนวุฒิวิทยาสองครับงานกีฬาสีของน้องพลอยชมพู
ภายใต้สโลแกนงานวิวาสายฟ้าแลบนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อยก็มาพร้อมเลยน่ารักมากนะคะ ลีดพร้อมพร้อมลงสนามพร้อมสามสี่ลงสนาม ด้วยความสง่า เก่งกล้า เหนือใคร เรามาเชียร์ มาชิงเอาชัย มาให้ สีม่วง ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงเอาชัยมาให้สีแดงหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง วุฒิตัวน้อยน้อยอยู่นี่อยู่นี่ กรรมการเจ้าเอ๋ยไม่นึกเลยว่ามีตาหวานหลง กรรมการ หลงรักและกรรมการกรรมการตาหวานขอคะแนนขอคะแนนกรรมการตาหวานขอคะแนนขอคะแนนกรรมการเจ้าเอ๋ยไม่นึกเลยว่าจะมีตาหวานหลงรักและกรรมการ หลงรักและกรรมการกรรมการตาหวานขอคะแนนขอคะแนนกรรมการตาหวานขอคะแนนขอคะแนน ซาลีเดอร์เซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็ก ซี่สู้ซ่าสู้ ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังก้าปาตังซี่สู้สู้ซี่ซี่ปาตังซี่ปาตังก้าสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า ลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย เจ้านกน้อยคอยบินสู่หา เจ้าทลาเล่นลมชมเล่นอี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย บินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย
ฮิปฮิปโฮโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายลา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 ฮิปฮิปฮิปโฮโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย อ้ายลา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 
เก๊กฮวยสามสี่เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น สีม่วงก็ผ่านไม่เห็น สีม่วงก็ผ่านไม่เห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย ช้างแงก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 ช้างแงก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 เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น สีม่วงก็ผ่านไม่เห็น สีม่วงก็ผ่านไม่เห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้างแงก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 ช้างแงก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 ช้างแงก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 ช้างแงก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  เขาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 โอ้ทะเลสาม โอ้ทะเลแสนงามสามสี่โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส สดใส มองเห็นเรือใบ เรือใบเรือใบ เล่นอยู่ในทะเล ทะเลทะเล ฟังเสียงน้ำเห็นปู เห็นปูเห็นปู ดูสิดูหมูป่า หมูป่า กุ้งหอยนานา นานา อยู่ในท้องทะเล ทะเลทะเล เมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินนี่ก็บินผ่านไปผ่านไปผ่านไปหมาหอนทันได้ หมาหอนทันได้ สุขใจจริงๆจริงๆจริงๆโอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส ลาฮุลลาฮุลลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรดมีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตาลายตาลายตาลายตาฮุลลาฮุลลา เกลือก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรด
ได้หรือว่าแค่สี ตัวแทนมานะคะ หนึ่งสีหนึ่งคนอ่าติดตามดีๆนะคะอ่ะนักกีฬาสีของกันเราจะไปสีเขียวของเราไปแล้วไป
รอบตัวมีตาลายตาลายตาลายตาหุลาหุลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือเปรี้ยวกระจิ้มเกลือหวานกระจิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรด
ซาซาปาตังกาปาตังกี้ซูซูซีซีปาตังกี้ปาตังกาสีแดงสู้ซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซาซูซูซาซาปาตังกาปาตังกี้ซูซูซีซีปาตังกี้ปาตังกาสีฟ้าสู้ซานักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซา สีม่วงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีเหลืองน่ารักน่ารักเวลาลงเล่นสีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีฟ้าน่ารักทุกครั้งเวลาลงเล่นสีฟ้าใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
ซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ไป
อันนี้เป็นกีฬาชนะรวมเลยนะคะ แดงและม่วง ค่ะ กรอกน้ำใส่แก้วค่ะ อ่ะยิ้มค่ะยิ้มสวยๆหล่อๆถ่ายรูปมองกล้องนะคะ ต่อไปเป็นวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมน
ไป
อ่ะวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมนนะคะลำดับที่หนึ่งสีม่วง ลำดับต่อไปนะคะเป็นกีฬาวิ่งเปรี้ยวส่งผ้าระดับอนุบาลหนึ่งลำดับที่หนึ่งสีแดงลำดับที่สองสีฟ้า ลำดับที่สามสีเหลืองค่ะ แดงฟ้าเหลืองอ่า
บายบายหน่อยเอ๊ะ ไประวังรถลูก จ้าเอ๋ ไปครับกลับบ้านกันครับมีงานกีฬาสีน้องพลอยครับ พาน้องพลอยมากินข้าวครับหลังจากกีฬาสี พลอยอยู่ไหนรู้ป่ะเนี่ย รู้ไหม ชลบุรีเมาน์เทน รู้ป่ะ ดึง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  ดึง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  น้ำส้มอร่อยไหมน้องพลอย พลอยน้ำส้มอร่อยไหม